ครับไป
เอามา
เลย
เออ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 เจ็บ
อืม กินข้าวแล้วบ่มาเนี่ยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มาเนี่ยฮะ ฮะ ได้ยินบ่แม่ถามนี่
กินนะ กินหลายเทื่อลุงป่าใส่กิน
จะไปหน้าไผ
เราเรียนเรียนมือนะ
อื
ไปหน้าไผ
ม ไหน
อืม
นี่ได้แล้ว
อืม
ยัดใส่เด้อ ไปเด้อ
เก็บเด้อเสื้อผ้าเลย
ไปเด้อไปเด้อว่าจะกันเด้อ
ขอบใจด้วยแม่
โดยโดยเดินทางปลอดภัย
แม่ขอบใจด้วยจ้ะให้เราหน่อย
หาให้ดีเลย
ฮะ
ขอบใจด้วยจ้ะให้เราหน่อย
บ๊ายบาย
ไปไป
อาบน้ำเลยเด้ออาบน้ำเลยเด้อลูก ห้องลูกลูกกับบ่มาหา เอาต่อทางนี้สบายดีเด้อบัดสุขุสุขคนเด้อ <laughs>
อะไร
เย็นเนาะเฮ้ย
เป็นแห้งเจียว
ตัวบ่ใส่ถุงเท้าเนาะ
ไม่ใช่
เนาะอีล่ะ ใช้เงินน่ะ ใช้เงินน่ะ
ไปไปเอาใหายไปเอาใหาย
ใครเอาให้น่ะ
ชี้ด้วยชี้แม่มึง
ใครเอาให้ลูก ใครเอาให้น่ะ
อยู่อยู่
อืมเบิ่งนี่หน้าน่ะ
เบิ่งกันยังเกาหลีแท้ มั่นใจแท้
โอ้เย็นแท้นี่
เย็นได้ไหวอยู่
โอ้ว้าว
ใช้ชมช่องย่างโดกนะ
เนาะ
ส่งเอนั่นกันนี่
ถึงว่ากับคนแน่อยู่ก็ให้ลูก
อื ม มาสิถ่ายให้ไหม โอ้ยอยากถ่ายรูปก็ลูกกันละ ถ่ายแบบไหนถ่ายควงหรือถ่ายฉัน
ให้ความ ไปดีอ๋อตัว ใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
เออฝัดออกมาออกมาข้างนอกคือแจ้งเนาะ เอาเห็นว่าตีนอยู่บ่
บ่
เห็นแต่ข้างนึงเนาะ ยิ้มนะลูก ขี้ไล่แท้ อย่ายุ่มกว่านะ
ได้ยินนี่นะนี่
อ่าได้เลย หนึ่งสองสาม แม่สิพาไปตัดผมกะบ่นะ
ไปจะไปตัดไปตัดที่กันนั่งนี่กัน
อืม
เย็น
ไปใส่มา บ่ลูกได้ยินบ่แม่ถามนี่
นะ
ไปหน้าไผ สบายดีแล้วบ่มานี่
ไป
โอ้ย
นักเรียนกันที่
ใช้เกิบนะ คือบ่ใส่ เบิ่งแน่ <laughs> ว่าเท่านั้นลูกข่อย
ว้าวหัว
มาหัวยังสิมาหามาสนใจยังว่าวน่ะ
ใช้ธุรกิจนะ
กินนะ
ธุรกิจเขาพอใจแล้ว
ธุรกิจอัน <laughs> ธุรกิจอันเฮ็ดว่าวขาย
ธุรกิจว่าพอใจแล้ว เอามาอาจจะซื้อที่ดังไหม มาขายด้วยดังนึง
เบิ่งแน่ในโกนหูนะมีแต่ขี้ไข่
น่าบอกอาบจากมือแล้ว
บาปจักมือแล้วมีตู้ว่าเจ้าบ่ดาบป่ะ เอาไปยังทางนั้นน่ะ โอ้
เย็นเลยพี่น้องเลย
ย ม่วงก็ม่วงไงแล้วเนาะนี่
เสือบ้าเขา
ลูกกริ่งมองร้อยปีนี่เนาะ
ปีนี้ฉันกินลายอยู่เนาะนี่เขียวอยู่เนาะ
ได้เป็นบ่าวเจ้าน่ะ
จำเลย
จำบ่
เราไม่ได้เบาเลยนะ
เฮ็ดขายน้ำบ่
ตัวตัวคือบ่เฮ็ดให้พ่อตัวแน่ ไปเล่นเล่นอยู่ทงหน้าใส่เกิบไว้ลูกใส่เกิบใส่เกิบ ใส่เกิบไว้ เจ้าจะมาแต่ถึงแล้วลูก
เอาสองของ
ฮะ มาถึงแล้วจ้ะนะ
มาถึงแล้วบ่
มากันนี่มากันนี่
บ่ได้สิตรงมือก่อน
หากันมากันนี่เลย
ถ้ามันหนาวคือบ่ใส่เสื้อนานๆนะลูกเอ้ย
ใหญ่เลยเนาะ
หนาวลมแห้งครับ
เกิบเก็บก็ใส่ดีกว่าแนวมันหนาว
ไปซะออกมาป้าก่อนเด้อ
โอเคโอเค
เด้อๆไหวแล้วหนาวเองเลย
หนาวแล้ว
คำนะออกมาป้ากันเลยเถอะเด้อ ไปกลับป้าก่อน
เอามา
เลย
เจ็บ
อืม กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ฮะ ฮะ ได้ยินบ่แม่ถามนี่
กินนะ กินหลายเทื่อลุงป่าให้กิน
จะไปหน้าไผ
ว่าไปเรียนมาอื่นนะ
โอ
ไปหน้าไผ
้ ขอบใจ
อืม
นี่ได้แล้ว
อืม
ยัดใส่เด้อ ไปเด้อ
เก็บเด้อเสื้อผ้าเลย
ไปเด้อไปเด้อว่าจะกันเด้อ
ขอบใจแล้วแม่
โดยโดยเดินทางปลอดภัย
แม่ขอบใจด้วยจากแล้วนะ
หนาวแห้งดีเลย
ฮะ
ขอบใจด้วยจากแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไปลูกไป
เขา
อาบน้ำนี่เด้ออาบน้ำนี่เด้อลูก
เออเขาจับแล้ว
เก่งบอส
เขาขึ้นมาแล้วแม่แล้ว
ทำเก่งบอส
บางแน่หาวาจนา
ไปเด้อพี่น้องเลย
หนาวหนาวหนาว
เย็นแห้งดี
หนาวลี
ถ้าว่าคนเบาอ่ะมันมันที่สิบหามติดตกอีดอกยันเนาะ
ศูนย์แล้วที่เฮ้ยติดลบ
ประตูนั่นประตูน้องวาสนาตรงมาเบิ่งกัน จุดกระดูกก้อน
หนาวดีนะ
ติดลบกะ
ไปเด้อไปเด้อ
โอ้ยโดย ไป
เร็ว
ไปแล้ว บอกไอติดเมื่อแล้วผู้เดือนนะเดือนงามเลยเกิ้งเกิ้งเกิ้ง เกิ้งมันขึงอยู่ เกิ้งวะลูกอ๋อ เอ้ยลีลาหลานคือสู้ หาเกณฑ์หลานคือลีลาจู
ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ
<laughs> ไปแล้ว
เมื่อแล้วเหรอลูก
เมื่อแล้ว
ใครนะใครนะ
ให้ลูก
ใครนะ
พออาทิตย์บ่
พอไอทิศบอกลูก
พออาทิตย์
พอยุ พอทิศ
มื้อนี้อ้ายนะพากันเล่นว่าวเกิบกับบ่ใส่
ผู้ดีหนาวผู้ดีเนาะ
เออ
ไปไปค่ะบายบายให้ลูก
บายขอเมื่อแต่เหิงได้บายบาย
ไปไปเขาในไปชวนอาเขาในไปมันหนาวไปไปไป
อยากย่างเลย
กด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 
เกิ้ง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 งามอีกเกิ้งงามเลยเกิ้งเนาะ ว่าคือเย็นก็ต้องกระเดียแท้บ่
เย็นนะ เก็บอันเก็บอันนี้โหนกแก้มแล้วเนาะ
เจ็บจนเจ็บเจ็บบดแก้มนี่ ข้างกระตอกข้างกระไตนี่
กินบ่กินบ่
เฮ้ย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 
กินบ่กินบ่แตงกินบ่เอาบ่แตงยังบ่
มาแตง มาแตงไผนี่ แตงไผนี่
เอามา
แตงวาจนาวะนี่ บ่งามบ่
เอาเครื่องมาค่ะเครื่องมาค่ะ
บ่งาม บ่งามบ่
มันไม่ชมนะ
โอ้มันย่านจ้อยมันย่านน้ำมัน
น้ำ
น้ำมันวะ มันจับน้ำมันวะมันโยนถิ่มเลย อากินเด้อ กินแล้ว เอา โตขึ้นว่าน้ำจ้ะ <laughs> โอ้เก่งแท้นี่กัดได้เฉย
อืม
ฮะ
กินไหม
อย่างนะ อย่างลูกไอทิศแล้วมากิน แล้วเมื่อให้มันจักหมากก่อน สิสิพัดเข่าให้มันบ่อื่น เมื่อสิหุงหุงเข่า บ่ได้มีน้ำเห็ดนะมัน แม่กินกับข้าวผัดได้ ว้า โอ้ช้ำแขวอาเลยได้นี่
ก็ได้แล้ว
โอ้หย่ำเด้อลูกเด้อ หย่ำเด้อ เย็นหน่อยขนาดออกไปยืนชื่อกา ตะขี่รถมันสิบอน้ำบ่
จังว่าเอื้อยตัวแข็งเกลจังว่า
ต้องต้องใส่เสื้อแขนยาว ถ้าใส่ต้องใส่ถุงตีนเพราะขับรถนะ ถ้าไม่ใส่
ใส่กระโปรงก็ได้เนาะ
อืมถุงตีนแล้วก็ถุงมือหมวกกันน็อก ใช่แน่
ใส่รองเท้ามาไว้
มาแล้ว
หนาว
ขอบใจขอบใจ อืมบ่ไปแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวพอไอ้ที่จับนะฮะ
เอาเมื่อนะ
พอไอ้ที่จับเด้ แสงวาสนาวะนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้ออุ้ย มาไหม
มาพี่ลูกมาพี่
มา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  ไปใบเกิ้งอ่ะ เกิ้ง สอนถอยชุดมะนาว มาลูกไป เกิ้งเกิ้งเกิ้ง ไปเขาเฮือนเขาเฮือนเด้อ เขาเฮือน หนาว เวลาบหนาวเปล่า เกิ้ง ใส่หมวกใส่หมวกค่ะ เย็นหัวเย็นหัว เมื่อวันที่จิมหาจะว่ามันสิติดลบหรือจัง เบิ่งมันคือเย็นฮะ
มาเด้อข้าวแล้วลูก
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ข้าวปลาทูเด้อ มาแม่ป้อนเดี๋ยวไว้
ไปกินข้าวแม่จอยปะ มาไว้ แมวเด้อไปข้างนั้นเด้อแมวกัดเด้อ มาไหมลูก เสียงยังนะ หึ กล้อง
เริ่มเล่นข่าวเริ่ม ไปอย่างนี้แบบไปอย่างนี้ใกล้ประตูยกมาไม่ได้เพ่ ไม่มาข่าวเลย มาไหม
โอ้ มันล้มมันล้ม
แบบมันเดือดอ่ะนั่นเราห่วงได้
อืม
เอาไป
อ่ะก็จะไป เล่นนั่นอาแล้วไปเล่นช่องมือ อุ้ยอาญาติ อืมอืม
มันจะไม่หลบข่าวหรือเปล่า เนาะค่ะ
ไปไปกิน
ว่าเขาปลาทูนะ
ป๋า
เห็นปะ
นั่งลงลูกนั่งลง
ฮะ
นั่งมามา <laughs> ไปคือลีลากันเพราะว่าก็เจ้าเอามันตีหอยได้จ้อย เฮ้ยคนที่สั่งมาจากความก็ได้
ไอ้วันข่าวอ่ะ ใช่อย่างนั้นน่ะลูก
พอเขาจะจับเอาเห็ด เห็ดตีเขา
บุกินมะข่าวมาเลย กับข่าวยังไม่ได้มีบุตรยำหนาวเนาะ
โรบอท
เนี่ย เจ็ดสิบเก้าแล้ว
มือออกไปข้างนอกมือจนที่แข็ง
กินมาป่า หืม อ่ะ
ยังคือเก่าเพื่อนพี่น้องกินมื้อเช้านี่
อืม
มาก็ยังคือเก่า
มันแม่งหายไปตู้เครื่องยังไง
<laughs> ยังคือเก่าน่ะ
จำไป
กินว่าลูกมา
ป๋า
อ๋อเสียกินปลากินว่าหมานี่
อ่ะเบิ่งเอาเขาอ่ะ จะอ่ะ
แซ่บได้ไหม
เขากินบ่
ให้ไผให้ไผ อืมอืมอืม
ไม่อากินเออกินเรื่องฮะ
แซ่บหวาน เอ้า
อย่าเห็นนะนั่นลูก
ถิ่มของอาเห็นยังกินเบิ้ง
อากินอยู่ อ่ะ เอออ่ะ เอาค่ะ
โอ้ยเหม็นเหม็น
มันข้าวลูก อยากกินชิ้นมันบ่ อ่ะแม่ให้อ่ะแม่ให้
แกให้กว่าเพิ่นจะกินได้
อ่ะกัดอ่ะ เอานี่ไง มือปักมือปักมือ เพิ่งทำไมลุงอืมกินมาทู่อย่างอ่ะ อาจับสิอ่ะ
ค่อยๆจับค่อยจับปะ
จับผีจับผี
มันจะปักมือ <laughs>
จักสิให้กันเฮ็ดอะไร
อยากว่าอยากว่า
เนาะจักโตสิเอาอะไรกับกัน
อีหลาอยากบ่
บ่ให้แม่เฮ็ดอะไร เอาไม่แส่มาสิบ่
<laughs> เอาไปแช่มาตีปลาบ่
ให้แม่เอาไม่แส่มาสิบ่
เดี๋ยวน่ะไม่จอยไม่จอยแกะซีนมันสิบ่ <laughs> เอ
เอามาแม่เอา
้ย ฮะ โทรศัพท์บ่ ชับไผโทรศัพท์ไผ
บอกกลับบอกจีบแล้วมีแต่กินข้าวแล้วก็นอนแล้ว
สิประกาศติ <laughs> หัวโอ้ยหัวมันบ่จักกะจักกัน
ข้าวแล้วปลาลุงเอ้ย
บ่ได้กลับบ่ได้กลับบ่ได้กินข้าวแต่นอน <laughs> ติ
ข้าวแล้วก็นอนแล้วเฮ้ยไปสิกลับเกือบ
เอ้ยอย่าว่าเด้ว่าเด้
กินบ่เฮ้ยข้าวไงเฮ้ย
<laughs>
มา แม่สิป้อน อันนี้
แม่แม่ไม่จอยกินนะ
อันนี้แซ่บเลยพี่น้องลองไปป่นมั้งเลย
ปนวาย
ป่นแซ่บปลาทูได้
มีหยังนะมาพี่อาสิใส่ให้มา กับเกิบเพิ่นน่ะ เอามาเอามาอาสิใส่ให้มา ผู้ผู้
อ่ะตัวนี้มาลูกตัวนี้มา
เอาตัวไหนเอาตัวไหนตัวไหน อ้าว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 ใส่ค่ะใส่ค่ะ เอามามามาเอาใส่ค่ะใส่ค่ะข้างนี้ค่ะข้างนี้ลุกขึ้น ลุก ลุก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 โอ้ย
อย่างงี้เงาลูกอย่างงี้เงา
คนคนงามอยากใส่เกิบเบิดมือเบิดเว้นอันใส่เกิบนี่ ลุกขึ้นเอาตัวสีใส่ตัวใดสีใส่ตัวใด บ่กินบ่กินเอา ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นใส่
อยากกินแม่บ่
โอ้ยยง นี่
ฮะดีแม่ยุงอ่ะ
ใส่ ใส่คือก้นต้นกินนี่ ใส่
ดีแม่ดุยุงอ่ะ
ใส่ มันไปทางไหนล่ะรัด มันไปทางไหนลูก มันไปเลยบ่ ไปทางไหน
ไปโบ
ไปแล้วบ่
ไป บุญ
ไปบุญโอ้ยุงกับไปบุญบัดนี้ อ่ามาอ่ะลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเลยมันจัง เอาใส่เห็ดอะไรจ้ะ เอาแมวมายังนี่
อย่างงี้เงาลูกอย่างงี้เงา
มึงเฮ้ยแมวแมวอีตานะ โอ้ โอ้ยอ้าวอาจับให้นี่ใส่รถนี่ เอาเอาตัวนี้บ่สะ มันบังตามันบังตา <laughs>
บังตาบ่
ให้กิ่งมันไปใส่หรอก
ไป
กิ่งมันไปคือกัน
ไป
เออเอา ตัวนี้แล้วอุ่นนี่ บ่ใส่บ่ บ่ใส่เนาะ
น่ะอันนั้นไม่ต้องกระจายไว้
อืม ยังอ่ะนะใส่หมวกบ่ เอา
บาดจะงี่เง่าได้ลูก
เมื่อก่อนเด้อ อ่าเมื่อป้าก็อีดอีดเยือนเพื่อนนั้น เมียงนะ จึงเรื่องแท้ตัวเองทับไว้จกเอา เมียง
เล็กไป
จะเก้าเท่า ได้บ่วันนี้ได้แล้วบ่ เอานั่งสิลมเอง มาสิลองนี่
แม่ตีแล้วว่าเอ้ยจะงี่เง่าผ่านนี่
โอ้อะลองลองลองซะโอ้ย บ่แม่นสิมาให้ได้ อะลองเด้ลองเพลงหยัง เอาเดี๋ยวแม่จอยตีนะฮะ
เอาไม้แสมาแน่เดี๋ยวพาเอ้ย
มันเย็นเนาะแม่มันเดียวพายจ้ะ ก็ตัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พาไม่เสมา
กำยุ่มมาดู
อ่าฮะกำโยมเพื่อนอาผู้แรกผมมีแต่ก้านยาวๆครับครับ เปียมึงได ให้เปียมึงได
จะงี่เง่าเออ
บ่ลูกเปียมึงไดเปียมึงขาบ่ โอ้ โอ้ เออเออ ไอทิดว่ะ เนาะ
เออ
ปูผ้าปูที่นอนใหม่เด้อเออเออไอ้ว่ะ เออ เออเออ
โดยโดยเด้
ไอทิดว่ะเออเออไอทิดนะ
โดยโดยเบาอยู่ อีหล่าเบาอยู่โดยโดย
โดยโดย ลอยลอยลอยใช้อายอยู่ใช้อายล่ะ
ไป
ไปใช้
ไป
ไปใช้ไอทิดไปใช้ไปพุทธ ไปไปใช้ ห้องดู ห้องไอทิดดู ทิดเอ้ยเก็บผ้าเด้อมันหนาวไร โอเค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 
ตู้เริ่มอื่นเลย
เออกินว่ามันต้นกินเกี้ยน
ตู้ไปกลนมันน่ะมัน
ถาม เกี้ยนเอ้ย
เอื่นมา เอื่นมันผักมัน
ไป ไปฟังมันนะมิตู้บ่
ทำบ่นั่นก็อยู่เพื่อนเอ้ยพาน
ก้อง
นั่นกับแม่สิไป
มันลมถ้าถ้าลมกับบ่ไปเดี๋ยวหนาว
ทำเอ้ยพาไปละยา
ไปแล้วตู้ไปใช้ ตู้ไปกลนมัน มัน ตู้ไปกลนมัน
มันน่ะก็ไม่ได้หัวใหญ่หัวหน่อยไม่ได้ติ๊กต๊อก
เออเกิ้ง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  เกิ้ง อืม คิดฮอดบ่คิดฮอดบ่โจมบ่ ฮัลโหล บ่โจมบ่ชนะคิดฮอดคิดฮอดบ่ ฮัลโหลฮัลโหล เออให้แม่จอยบ่
ฮัลโหลเราโทรมาอยู่มันเนี่ย ไม่จอยตอนไม่จอยเป็นหน้า
ฮัลโหล ว่าชนะคิดฮอดเด้อ บ่โจมอยู่ไส เกียนอ๋อบอกอีเกียนบ่ บอกเกียนบ่ เกียนเอ้ยลงมากินน้ำตาวาดแหน่ ให้มันลงมาบ่ ฮะ ให้ลงมา
ไม่ลงไม่ลง
อืมให้ลงมาอยู่เพิ่นว่าบ่ย่านบ่ลูก ทุจ้า
เดี๋ยวโทรศัพท์กันยังนี่
ทุจ้าทุจ้าทางหลังพวกเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แชร์ทุจ้าหรอกเออ
ใช้ทุจ้าแบบใด
แม่อาบน้ำแล้วกัน
ทุจ้าแบบใด
อังทุจ้า นะ
ก็ยันยันมันเห็นนะเห็นว่าเช้านี้มันแล่นแต่แต่ดีตัวนะ โอ้ยอาชาติลาน โอ้เห็นว่ากินเนี่ยมันให้กันว่าให้กันปาก อ่ามันนั่งตากันมันก็ตีกันให้กันว่า ยังดู
ดูนี่
อุ้ย ตัวหนีบ ตัวหนีบเสื้อ หนีบเสื้อ อันนี้เพิ่นไว้หนีบเสื้อเด้อลูกเด้อ
ตัว
เชื้อ
ตัว
เชื้อ
หนาวแล้วล่ะเด้อ
ฮะ
อาสิกินอยู่บ่
บ่สิกินแต่อันนี้
ไปไว้เด้อ
อืม
ต้น
เกิ่งเฮ้เกิ่งเกิ่งเด้เกิ่งมุนมุนยังไงเด้เกิ่ง หนาวสิใส่บาทสิบ่แข็งบ่ลูกฮะ โอ้ โอ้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  อะจูจูจูมีแต่สิต้องไปซื้อในห้างเขาพุ่นได้สะบืนนี่ อ้ายเจ็บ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 หาเจ็บ อ่า ร้องเพลงบ่
โดนี่นั่น
เออมากินน้ำตาวาดแน่บอกดิ
มา
มากินน้ำตาวาดแน่ค่ะเออมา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  มากินน้ำตาวาดนี่ค่ะ อืม อุ้ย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 ย่าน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 บ่ย่านบ่ ย่านบ่ลูก ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องไอ้คลิปนี้สะท้องกะ
นี่นี่
อืม ที่จบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อไปแล้วสบายดีบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายสบายดีก่อน อ่ะสบายดี สบายดีอ่ะสบายดีก่อน สบายดี บ๊ายบายบ๊ายบายป้าลุงก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายโอ้อาบ่ได้มือ โอ้